พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูภูไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดเล็กๆริมฝั่งโขง ในดินแดนที่ราบสูง อดีตเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์อันรุ่งเรือง เปรียบเป็นแหล่งล้อมรวมแห่งวิถีชีวิต และอารยธรรมที่ไหลหลากเข้ามาพร้อมกับสายน้ำโขง อีกทั้งยังมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำโขงมาอย่างช้านาน จึงทำให้มีประเพณีวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำโขง เช่น การแข่งขันเรือยาวในงานเทศกาลออกพรรษา ประเพณีไหลเรือไฟ และงานนมัสการพระธาตุพนม ภายในงานจะมีการแห่พระอุปคุตขึ้นมาจากแม่น้ำโขง เพื่อมาปกปักรักษาผู้ที่ได้มานมัสการองค์พระธาตุพนม และยังมีการรำบูชาพระธาตุพนม โดยภายในงานจะมีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศมากราบไหว้องค์พระธาตุพนม เพื่อเสริมบารมีแก่ตนเอง อีกทั้งจังหวัดนครพนม ยังมีพระธาตุประจำวันเกิดหนึ่งเดียวในประเทศไทย ซึ่งประดิษฐานอยู่ในอำเภอต่างๆ ในจังหวัดนครพนม พระธาตุพนม ประดิษฐานอยู่ในอำเภอธาตุพนม พระธาตุพนมนั้นถือว่าเป็นปูชนียสถานที่สำคัญ และมีพระธาตุบริวารรายล้อมรวม7องค์ ภายในบรรจุพระอุรังคธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างราวพ.ศ. 1200 ถึง 1400 สูง 53.60 เมตร กว้างด้านละ 12.33 เมตร ซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ และยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดในปีวอก เชื่อกันว่าผู้ที่ได้ไปนมัสการจะได้รับอานิสงส์ มีบุญบารมี และมีคนให้ความเคารพนับถือ
ขณะนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงวัดพระธาตุเรณูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นวัดพระธาตุประจำวันเกิดของผู้เกิดวันจันทร์ เชื่อกันว่าผู้ที่ได้มานมัสการจะส่งผลให้มีวรรณะงดงามผุดผ่องดั่งแสงจันทร์มากันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราก็เดินทางมาถึงวัดพระธาตุเรณูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็กำลังจะเข้าไปนมัสการค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ
พระธาตุศรีคุณ ประดิษฐานอยู่ในอำเภอนาแก พระธาตุศรีคุณนั้นภายในบรรจุพระอรหันตสารีริกธาตุของพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พระสังกัจจายนะ ถูกค้นพบเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2340 และได้รับการบูรณะครั้งใหญ่เมื่อปีพ.ศ. 2468 ถึงพ.ศ. 2490 และยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดในวันอังคาร เชื่อกันว่าผู้ที่ได้มานมัสการพระธาตุแห่งนี้จะได้รับอานิสงส์ให้มีศักดิ์ศรีทวีคูณ
ขณะนี้นะคะเราก็ได้เดินทางออกจากพระธาตุ วัดพระธาตุศรีคุณ เพื่อเดินทางต่อไปยังพระธาตุมหาชัยที่ประดิษฐานอยู่ในอำเภอปาปากค่ะ โดยเรานะคะจะใช้เส้นทาง 2033 ซึ่งมีระยะทางตั้งแต่วัดพระธาตุศรีคุณไปถึงพระธาตุมหาชัยเป็นระยะทาง 33 กิโลเมตรค่ะ
เราก็เดินทางมาถึงพระธาตุมหาชัยอำเภอปลาปาก ซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้เกิดวันพุธค่ะ เชื่อกันว่าผู้ที่ได้มานมัสการจะได้รับอานิสงส์ประสบแต่ชัยชนะในชีวิตค่ะ
พระธาตุประสิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่อำเภอนาว่า พระธาตุประสิทธิ์ภายในได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตสารีริกธาตุรวม7องค์ พระพุทธรูปเก่าแก่ ดินจากสังเวชนียสถานในประเทศอินเดีย4แห่ง เดิมเป็นเจดีย์โบราณไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างเมื่อใด จนกระทั่งเมื่อปีพ.ศ. 2436 ได้มีการบูรณะซ่อมแซมครั้งใหญ่ วัดรอบฐานได้ 20.80 เมตร สูง 28.52 เมตร เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี เชื่อกันว่าผู้ที่ได้มานมัสการพระธาตุแห่งนี้จะได้รับอานิสงส์ส่งผลให้สัมฤทธิ์ผลในการปฏิบัติงาน
และพวกเราก็เดินทางมาถึงพระธาตุท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้เกิดวันศุกร์ เชื่อกันว่าผู้ที่ได้มานมัสการจะได้รับอานิสงส์ให้ชีวิตมีความรุ่งโรจน์เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ขึ้นยามรุ่งอรุณค่ะ
วัดมหาธาตุนะคะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่อำเภอเมืองนครพนม และเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันเสาร์เชื่อกันว่าผู้ที่มาสักการะบูชาได้รับอานิสงส์ทำให้เกิดบุญบารมี และทำให้มีอำนาจวาสนาเป็นเจ้าคนนายคนค่ะ เราเข้าไปนมัสการองค์พระธาตุกันเลยนะคะ